สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติดนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่อยุธยาเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันตอนเย็นนะคะเราอยู่ตรงที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์เป็นตลาดตอนเย็นนะคะเดินซูมเข้าไปแล้วก็คือจะเป็นแบบเป็นตลาดนัด วันนี้เรามีภารกิจที่ตลาดนี้สองอย่างนะคะหนึ่งซื้อข้าวโพดต้มให้แมวนะคะ กับสองพาทุกคนไปกินร้านซีฟู้ดที่เราจ้องไว้มานานมากแล้วยังไง เราจะพาไปซื้ออะไรดูบรรยากาศข้างในนะตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินมาเรื่อยๆเราก็มาอยู่จบที่ร้านเป็นร้านอ่าชื่อมันเป็นร้านข้างทางที่ขายกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็ปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะ จะแบบว่าถ้าเดินมาก็คือจะอยู่ท้ายๆของตลาดเลยนะคะว่าตอนนี้เราก็สั่งไปสามอย่างก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นมีหอยแมลงภู่อบแล้วก็หอยแครงลวกนะคะตอนนี้เราสั่งกันไปสามอย่างนะคะมีหอยแมลงภู่นะคะหอยแมลงภู่อบนะแล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะแล้วก็มีนี่หอยแครงลวกนะคะ อันนี้เราจะเริ่มชิมจากขอหอยแครงลวกก่อนเลย น้ำจิ้มก็จะมีเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้นะมาให้แล้วก็จะมีเป็น ถ้าเราชิมไม่ผิดน่าจะเป็นจิ๊กโฉ่ว
ที่สุดกินกัน
เหมือนที่ถ้าน่าจะกินกับอันนี้แหละ แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้นะคะนี่ เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มเปล่าๆก่อน อาย อืม จะบอกว่า ร้านเนี้ยคือเราอะเล็งกันไว้หลายรอบตอนที่มาอยุธยาแล้วนะคะ ถ้ามามาช่วงนั้นคือคนเยอะเนอะคนเต็มนี่ อันนี้ก็คือ เขาจะลวกมาแบบ สุกนะคะแต่จะไม่ได้สุกมากนะ แล้วก็จิ้ม หอยสดหวานน้ำจิ้มอร่อย อร่อยเลย ว่า นี่นะอันนี้จานละหนึ่งร้อยนะคะอันนี้หอยแครงหนึ่งร้อย หอยแมลงภู่ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ไป นี่ จุ๊บ ร้อนๆเลยเห็นไหมเห็นควันไหม ร้อน นี่จุ่มเข้าไปนะคะ อืม หวานหอมไม่คาว
เครื่องเยอะมาก
ใช่เพราะว่าเขาใส่สมุนไพรอบเพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะนี่เยอะมาก แล้วก็ อย่างต่อมาค่ะเป็น
ที่เด็ดของร้าน
ใช่อันนี้คือเป็นอ่า
signature
signature นะเป็นอันดับหนึ่งของร้านตามชื่อร้าน เพราะว่าจริงๆร้านนี้เมื่อกี้ดูเมนูคือมีไม่ถึงสิบอย่างนะก็จะมีเป็นกุ้งแช่น้ำปลา มีเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็ หมูมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเป็นพวก หอย นางรมทรงเครื่องด้วย อืม อืม เข้มข้น หอมหอมความไหม้ของหม้อ อร่อย อร่อยค่ะ คุ้มค่ากับการลึงมานาน ค่ะกินกันต่อจะให้ตากล้องกินด้วย ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะกินอาอาหารซีฟู้ดประมาณนี้นะคะแบบไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงนะคะมากันได้ที่ตรงตลาดนี้นะคะแล้วก็ตรง
ตลาดคนเดินหน้าองค์กรหน้าหน้าหน้าองค์การหน้าองค์การหน้าองค์การ
ตลาด ตลาดหน้าองค์กร ตลาดตอนเย็นหน้าองค์การ
หน้าองค์การโทรศัพท์
อ่า หน้าองค์การโทรศัพท์ที่พระนครศรีอยุธยานะคะตามตลาดก็จะมีของกินอย่างอื่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนเย็นๆคนก็จะเริ่มเยอะเพราะว่าช่วงที่เรามาก็คือปกติที่เรามาก็คือจะมาช่วงค่ำแล้วคนจะเต็มร้านถ้าแนะนำก็คือให้มาช่วงเหมือนแบบประมาณแบบห้าโมงเย็นกำลังดีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย